ฮัลโหล สวัสดีค่ะเอ่อพบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ เราครูโจอี้นะคะ แล้วนี่ก็เจ้าไซรัสนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพบกับวิธีการตรวจสุขภาพน้องหมาเบื้องต้นนะคะ ว่ามีอะไรแล้วเราต้องดูอะไรกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ เราต้องดูบุคลิกภาพของน้องหมานะคะ เวลาที่น้องหมาวิ่งนะคะนี่นะคะ เราต้องดูว่าเวลาที่เขาวิ่ง เวลาที่เขาเดินเนี่ยมันเด้ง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 เหมือนม้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาวิ่งแบบแบะแบะเฉยๆนะ ก็จะเป็นน้องหมาที่มีบุคลิกภาพที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ไม่สวยนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะที่เราจะต้องดูก็คือ marking นะคะ marking ของไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ ว่าเขามีมงกุฎที่อยู่ตรงกลางพอดี แล้วก็ด้านข้างมีสีที่สมดุลนะคะ เป็น marking ที่สวยนะคะสามก็คือมาดูแววตาว่าตาใสไหมมีฝ้ามีอะไรหรือเปล่านะคะสี่นะคะก็คือฟันนะคะว่ามันสบกันนะคะห้านะคะเราก็ต้องมาเช็คต่อมน้ำเหลืองตรงใต้รักแร้นี่นะคะ แล้วก็ตรงขาหนีบนะคะ ว่าเราลองคลำดูนะ ว่ามันมีก้อนหรือว่ามีน้ำมีอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแล้วต่อมาก็คือเช็คไข่นะคะเขามีสองอันที่มันแบบพอดีหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคลำไม่เจอแสดงว่าหมามันเด็กมากเล็กมากนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาดูที่อวัยวะเพศของน้องหมาแทนนะคะ เรามาลองจับตรงอวัยวะเพศเขานะคะ มาดูว่ามันมีอะไรกดออกมามีเลือดไหลไหมแต่ว่าทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวเจ้าของฟาร์มเขาว่านะคะ เราแค่ดูแล้วก็แค่จับเบาๆนะคะอ่าต่อมานะคะ เราก็ต้องมาดูเล็บนะคะ แล้วก็นิ้วที่เกินมาว่าเออเขาตัดมาหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ตัดมาก็ไม่ซีเรียสนะคะ แต่เราต้องดูเนื่องจากว่ามันมันจะมีผลกับท่าเดินของน้องหมาในอนาคตนะคะ แล้วต่อมานะคะเราก็จะต้องมาดูหางนะคะ ว่าเวลาที่เขายืนเนี่ยหางมันสมดุลแบบนี้หรือเปล่านะคะสิ่งสุดท้ายที่เพื่อนๆต้องดูนะคะ ก็คือก้นนะคะว่าเขามีแผลหรือว่าบวมหรือว่ามีอะไรมีหนองมีเลือดหรือเปล่านะคะ และอันนี้ก็คือพื้นฐานขั้นตอนการเลือกสุนัขเบื้องต้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ